อื้อหือส่องโฉมหน้าน้องยะหลานชายแท้ๆปิ่นเก็จมณีหล่อมากไม่แพ้ลูกชาย เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับเจเจตรินวัฒนศิลป์ นักร้องแรปยุคแรกของประเทศไทยที่ไม่มีใครรู้จักและเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านเจเจตรินแต่งงาน ปิ่นเก็จมณีและมีลูกชาย3คนได้แก่เจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทร และต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทางด้านเจเจตรินปิ่นเก็จมณี โดนโยงข่าวลือเป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้ว แต่นะตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าว ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานาโดยบรรดาลูกๆทั้ง3คนเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทร ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์คุณแม่อยู่บ่อยครั้งจนทำเอาหลายคนสงสัยว่าต่างช่วยกันเยียวยาจิตใจคุณแม่หรือไม่แต่อย่างใด และต้องบอกเลยว่านอกจากความหล่อของสามเจ้าอย่างเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรแล้วปิ่นเก็จมณี ยังมีหลานชายที่หน้าตาดีมากๆนั่นก็คือน้องยักษ์พิชยะพิชัยรณรงค์สงครามวัย 23 ปี ที่เราอาจจะเคยได้เห็นข่าวคราวของเขาไปบ้างแล้วเพราะฮือฮาทุกครั้งที่ทางด้านปิ่นเก็จมณี ลงรูปหลานชายวันนี้เราจะพาไปส่องโฉมหน้าน้องยะหลานชายปิ่นเก็จมณี ที่เชื่อได้ว่าสาวๆหลายคนถ้าได้เห็นแล้วจะต้องหวั่นใจอย่างแน่นอน